ช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter วันนี้พบกับเรื่องราวของข้าวไทยในบริบทของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน ปรีดาวันเดือนฉาย จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ในช่วงนักข่าวพลเมือง SEA Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้ทราบถึงมุมมองของคนรุ่นใหม่ เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ข้าวเป็นสินค้าที่ส่งออกที่สำคัญในตลาดโลก รวมถึงตลาดอาเซียนใน 10 ประเทศ ท่ามกลางระบบการผลิตและการค้าที่เป็นอยู่ ชาวนาไทยจะมีการปรับตัวอย่างไรเพื่อเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งสำคัญนี้ นักข่าวพลเมือง SEA Reporter โครงการไทย PBS Young Journalist จากทีมแมวเหมียวจะพาไปติดตามค่ะ
ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงนำมาสู่วิถีการปลูกข้าวที่เปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนชาวนาทำนาแบบพึ่งตนเอง ไม่มีเครื่องจักร สารเคมี แต่นั่นก็ทำให้ข้าวเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศ และโด่งดังไปทั่วโลก แต่หลายปีมานี้ ชาวนาได้กลายมาเป็นผู้จัดการนา พื้นนาได้เปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ
มันสมัยก่อนมันใช้ฝ่าย ทำนาครั้งเดียวเป็นนาปี ตอนนี้มันก็มาเปลี่ยนมาเป็น นาปัง บางคนเขาทำ3 เที่ยว
ชาวนาในพื้นที่หนองจอก กรุงเทพมหานครได้กล่าวว่า ชาวนาในแถบนี้
แล้วก็
มีค่าใช้จ่ายในการทำนาที่สูงขึ้นทุกๆปี หากแต่ที่ผ่านมาด้วยราคาข้าวที่สูง จึงยังพอมีเงินเหลือบ้าง แต่ในฤดูกาลนี้ ราคาข้าวที่ต่ำลงเกือบเท่าตัว ขณะที่ค่าใช้จ่ายเท่าเดิม ทำให้ฤดูกาลนี้ แทบจะไม่มีพอค่าใช้จ่าย
พวกปุ๋ยยาแพงอะไรพวกเนี้ย ยิ่งไม่มีประกันมาอะไรมาด้วยอะไรด้วย เกิด พวกโรคระบาดหรือว่าน้ำมาท่วมนี้ ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ถ้าว่าโรคเกี่ยวกับเพลี้ยเกี่ยวกับอะไรก็มันต้องใช้เคมีอย่างเดียวเลย
ฉันก็ต้องไปใช้หนี้ให้ค่าเช่านาเขา
ทีก็ เก็บไว้ลูกหลานเรียนกินนู่นกินนี่
แล้วก็
ซื้อครอบครัวด้วย
ไปซื้อน้ำมัน ซื้อข้าวเปลือกเพื่อที่จะมาลงทุนใหม่
ยังดีกว่า
แล้วเก็บไว้ให้ค่าแรง
แต่ถ้าทำแบบลักษณะอย่างนั้นอีก
มันไม่พอหรอกถามว่าพอไหมมันไม่พอนะ
ถ้าทำแบบลักษณะของการชดเชย
นอกจากนี้ ชาวนาแถบนี้ยังกล่าวอีกว่าด้วยวิถีชาวนาที่เป็นอยู่ ส่งผลให้ลูกหลานไม่สนใจที่จะสืบทอดอาชีพนี้ต่อจากพวกเขา
ลูกหลานล่ะคะ
ลูกหลานนี่เกิดเรื่องนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวเลย ไม่มอง คือเขาเห็นมาแล้วมัน ไม่ไหว ลำบากมากอะไรมากแล้ว
ขณะที่ทางด้านนักวิชาการได้กล่าวว่าเพราะราคาข้าวที่สูงขึ้นส่งผลให้ชาวนากล้าลงทุนกล้าทำนาหลายครั้งกล้าใช้สารเคมีเพื่อให้ได้ข้าวในปริมาณที่มากขึ้นและนำไปขายในราคาที่สูง
ทำไมถึงปลูกข้าวทีละ2หรือ3ครั้ง สมัยที่ราคาข้าวไม่ดีเขาไม่ได้ปลูกอย่างนั้น ราคาข้าวดีมันทำให้ต้นทุนสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังในการแก้ปัญหา
จากการวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้เผยถึงต้นทุนการทำนาของไทยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามและกัมพูชาแล้วชาวนาไทยมีต้นทุนที่สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดขณะที่ต้นทุนการทำนาของเวียดนามอยู่ที่ 4,070 บาทต่อไร่แต่ประเทศไทยมีต้นทุนถึง 9,763 บาทต่อไร่อีกทั้งเวียดนามยังมีผลผลิตต่อไร่ที่มากกว่าไทยถึง2เท่าแม้ที่ผ่านมาชาวนาไทยจะสามารถขายข้าวได้ในราคาที่สูงแต่ด้วยต้นทุนที่สูงจึงทำให้ชาวนาไทยมีเงินเหลือน้อยกว่าชาวนาเวียดนามและกัมพูชาในขณะที่เวลาเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเหลือน้อยลงทุกทีแต่ชาวนาหลายพื้นที่ในประเทศยังคงต้องเจอกับสภาพปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้จึงเกิดคำถามว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวนาอันเป็นแก่นและกระดูกสันหลังของชาติข้าวและชาวนาไทยจะเป็นเช่นไรต่อไปในอาเซียน
ต้นทุนการทำนาของชาวนาไทยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในต่างประเทศนั้นมีต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนจะมีมาตรการใดเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต้นทุนการทำนาที่เกิดขึ้นนี่คือโจทย์สำคัญที่ไทยจะต้องเร่งมือช่วยกันแก้ไขปัญหาก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองได้โดยการแชร์เรื่องราวหรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวผ่านทางช่องทางนี้สำหรับวันนี้ดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพลาไปก่อนสวัสดีค่ะ